วันนี้คุณกลับบ้านเองนะ ผมมีงานด่วนที่ต้องทำอ่ะ เงินผมกว่าจะหามาได้ด้วยความยากลำบาก ไม่ได้ตกมาจากฟ้า คุณรู้ไว้ด้วย
ฮัลโหลค่ะ
คุณอยู่ไหนอะ
อ๋อ พอดีว่าฉันมาซื้อของที่ตลาดอะค่ะ
พอดีผมกำลังเลิกงานอ่ะคุณ เดี๋ยวผมไปรับคุณนะ
ค่ะ
นี่คุณซื้อของหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งหมดนี้สามร้อยบาทค่ะ
นี่ผมให้เงินคุณห้าร้อยบาท คุณดันซื้อของหมดไปแล้วสามร้อยบาทเนี่ยนะ
คือ
แล้วก็ซื้อของอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไนท์ช่วงเนี้ยของทุกอย่างมันก็ขึ้นราคา ฉันก็ซื้อเท่าที่จำเป็นแล้วนะคะ
ใช่สิ คุณมันไม่ได้ทำงานหาเงินเอง ผมไม่รู้หรอกนะว่าเงินมันหายากแค่ไหนอะ เอะอะก็อ้างแต่ซื้อของที่จำเป็นอะ ช่วยกันประหยัดบ้างสิคุณ
ฉันก็ประหยัดแล้วนะคะคุณ
เออเอาเหอะเอาเหอะ วันนี้คุณกลับบ้านเองนะ ผมมีงานด่วนที่ต้องทำอ่ะ
แม่บ้านอย่างฉันลำบากใจทุกครั้งที่เอ่ยปากขอเงินเขา
เร็วหน่อยสิคุณ
เออ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ
เพื่อนผมรออยู่ร้านอาหารนะ
ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะฉันจะเสร็จแล้ว
นี่คุณมัวทำอะไรอยู่เนี่ย
เออคุณคะพอดีว่าลิปสติกของฉันหมดแล้วอะค่ะฉัน ขอเงินคุณไปซื้อลิปสติกใหม่ด้วยไหมคะ
ขอเงินซื้อลิปสติกงั้นเหรอ เงินเดือนผมก็ให้คุณทุกเดือนนะ แล้วทำไมคุณต้องขอเงินผมเพิ่มอีกล่ะเนี่ย ไหน ผมดูดิ ผมก็เห็นมันใช้ได้อยู่นี่นะ คุณไปหาวิธีใช้เองแล้วกัน เร็วๆด้วยล่ะ อืม อร่อยจังเลยคุณ อาหารมื้อนี้ถูกใจผมมากเลยนะ
ค่ะ ถ้าอร่อยก็ ทานเยอะๆนะคะนี่ค่ะ เออ คุณคะ เออพอดีว่าจะใกล้วันเกิดของแม่ฉันแล้วอะค่ะ อีกอย่างก็ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วอะ ฉันขอกลับบ้านนะคะ
ได้สิคุณ
เออ ฉันขอเงินคุณหน่อยได้ไหมคะ ถ้าฉันกลับบ้านโดยมือเปล่าแล้วไม่มีอะไรไปฝากแม่อะ มันก็จะดูยังไงยังไงอยู่นะคะ
แค่กลับบ้านแค่เนี้ย คุณต้องมีของติดไม้ติดมือไปฝากแม่ด้วยเหรอ คุณอย่าหาเรื่องมาขอเงินผมหน่อยเลย เงินผมกว่าจะหามาได้ด้วยความยากลำบาก ไม่ได้ตกมาจากฟ้า คุณรู้ไว้ด้วย
ฮัลโหลค่ะแม่ สุขสันต์วันเกิดนะคะ หนู ต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะ ที่หนูไม่ได้กลับไปฉลองวันเกิดกับแม่แล้วอะ
ไม่เป็นไรลูกแม่ แค่ลูกอวยพรวันเกิดให้แม่ แม่ก็ดีใจแล้วล่ะ
ค่ะแม่ ก่อนแต่งงาน เขาเคยสัญญากับฉันว่าเขาจะดูแลฉัน แต่สุดท้าย เขาก็ไม่ทำอย่างที่เขาเคยสัญญากับฉันไว้ พอกันทีกับชีวิตแบบนี้ ต่อจากนี้ไปฉันจะยืนด้วยตัวเอง
นี่คุณ จะไปไหนอะ กับข้าวอะคุณทำยัง แล้วเสื้อผ้าล่ะคุณซักยังอะ
นี่คุณ คุณอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะ ตอนเนี้ยฉันก็ทำงานหาเงินเข้าบ้าน งั้นเรื่องทำงานบ้านอะฉันว่าคุณก็ควรจะช่วยฉันบ้างนะ
ก็ผม ทำไม่เป็นนี่
ทำไม่เป็นงั้นเหรอคะ งั้น เราหาแม่บ้านสักคนไหมคะ ส่วนเรื่องเงินเดือนอะฉันจะช่วยคุณจ่ายครึ่งนึง ชีวิตคู่ต้องดูแลกันและกัน ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทั้งสองคน เพื่อแบ่งเบาภาระของอีกฝ่าย